สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เป็น รีวิวนะฮะ Unbox and Review CD 33 59 บาท โนว่า แกบเบอร์ นะฮะ คุณพ่ออยากได้กล่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณพ่อไม่มีโนว่าสายไลเซอร์นี้เลยนะฮะ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นกล่อง 59 บาทที่เขารีไอ้พวกสายไลเซอร์เก่าๆ พวกคู่เจียน พวกอะไรพวกนี้มานะฮะ คุณพ่อก็เลยอยากได้พิเศษ แล้วก็จะจัดเป็น deck profile ของกล่องนี้สองกล่องกับรวมกับของใหม่ของภาค V ไปเลย อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าตอนนี้แวนไทยมันเลื่อนของออกไปวันที่ 31 หมดเลยทุกอย่าง ก็เลย schedule เหมือนกับช่องการ์ดทุกๆช่องนะฮะ schedule มันก็เลยพังหมดเลย จากที่ตอนเนี้ยคุณพ่อคิดว่าวันนี้จะรีวิวอุลตร้าแมนหรือรีวิวอะไรก็ตามที่มันออกวันนี้ ก็เลย deck profile อีกสองสัปอีก deck profile ของอาทิตย์หน้าอย่างงู้นอย่างนี้คิดไว้ทุกอย่างสลายหมดนะฮะไม่มี ก็เลยคุณพ่อเลยขอเอา deck profile ของอันเนี้ยที่2กล่องเนี่ยไปออกวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์หน้าก็จะเป็นพรีเมียมที่ ของครบแล้วก็ที่มุมบนขวาตอนนี้คุณพ่อเปลี่ยนโลโก้ใหม่ของพรีเมียมแล้ว ดู ในความคิดคุณพ่อที่ว่ามันโอเคขึ้นกว่าอันเก่าใช่ไหมที่มันอันเก่ามันเป็นริมเหลี่ยมนะอันนี้ก็ ดูเป็นทางการหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันละกันนะฮะ แกะเลยไม่ต้องพูดเยอะนะ หน้ากล่องเขาให้ตัวฟอยล์เป็น Ultimate Raiser Mega อะไรเนี่ย Mega Flare เป็นคู่เจียนสายไลเซอร์มันก็จะของภาค V กับภาค G มันก็เหมือนกันภาคเก่ากับภาค V เหมือนกันตรงที่ ไลเซอร์มันเป็น deck แรกของคามุยที่มันใช้ในการ์ตูน ออกมาตอนแรกๆเลยแล้วก็ ของภาค G มันมาอีกทีนึงตอน เรื่อยๆก็มีเป็นเด่นๆเลยก็คือตอนมาเป็นคู่ลีเจียนเพราะว่า ตอนต่อเกตมันเป็นเบา ตอน Limit Break มันเป็นสัตว์เทวะแล้วก็ลีเจียนก็กลับมาเป็นไลเซอร์แล้วก็ไปภาค G ก็เป็น วิกเตอร์ แล้วก็ มีGBT6 ที่มันไปปลุกเอาออกคูเจียนใหม่ในนี้เขาก็ให้มานะคูเจียนตัวใหม่Ultimate Raiser Mega Flare นะฮะ เป็นคู่เจียนกับ Dual Flare Dragon เอ้ย ไม่ใช่ Dual Flare Dragon Ultimate Raiser Dual Flare นะฮะ Dual Flare คู่กับ Mega Flare skill นะฮะง่ายๆจะ Legion ถ้ามันโจมตี van อยู่ในสภาพ Legion และมี rear ที่นอนอยู่4ใบมันจะบวกคีหนึ่ง อีก skill นะฮะเมื่อโจมตี hit van มันจะมา สามารถลุก unit ที่ติดไลเซอร์1ตัวได้ ลุก rear ที่ติดไลเซอร์1ตัวได้ก็เป็นตัวที่ใช้ง่ายไม่ต้องเสีย blast deck นี้มันจะเสีย blast น้อยถ้าเล่นสายเนี้ยแบบไม่ได้เป็นเล่นแบบพรีเมียม มันก็ใช้ blast เยอะแล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยก็แทบจะไม่มีตัวไหนใช้ blast เท่าไหร่เลยนะฮะ Stride เขาให้เมเทโอไคเซอร์วิกเตอร์มาก็เป็นตัวที่คุณพ่อติด deck ไว้ทุกครั้งนะ มันใช้ง่าย skill นะฮะ หงายตัวมันเอง มันจะได้ skill เมื่อโจมตี Vanguard hit มันจะลุก rear หนึ่งตัวบวก5,000แล้วก็ limit break ไม่ใช่ limit break generation break 3เมื่อมันโจมตี Vanguard hit ไม่ hit ไม่รู้แค่โจมตี แต่ว่าขอติด G break 3มันจะลุก rear หนึ่งตัวบวก5,000ก็คือถ้ามันเป็น stride 2ที่เป็น GB 3แล้ว ตีหนึ่งตัวตีถ้ามันตีปุ๊บ มันจะลุก rear หนึ่งตัวบวก5,000และถ้าฮิตด้วยมันจะลุกอีกตัวหนึ่งบวก5,000นะฮะ ให้มาคู่หนึ่งสองใบ แล้วก็ ให้ตัว G guard เก่า Meteor Kaiser Union ก็ใช้ง่ายๆนะฮะ เข้าช่อง guardian ถ้าไม่มีการ์ดหงายใน damage zone เลยก็จะหงาย2 dam เพิ่ม5,000แล้วก็ถ้าไม่มี soul เลยก็จะ soul charge 2เพิ่ม5,000ก็ถ้าไม่มี soul เลยแล้วก็ไม่มี dam เลยก็จะ ไม่มี dam หงายเลยก็จะหงาย2 dam 2 soul บวก10,000นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่คุณพ่อบอกมันเป็นตัวปลุกผีของไลเซอร์ที่ออกมาใน GBT 6 ของภาค G นะฮะ เป็นคู่เจียนอีกตัวหนึ่ง เจียนได้ทั้ง Dual Fair แล้วก็ตัวใหม่คือ Ultimate Raiser Speed Star นะฮะ ถ้าเล่น deck ล้วนเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อจัด deck profile ก็ถ้าเล่น deck อย่างเงี้ยสองกล่องเนี่ยไอตัวนี้ยังใช้อยู่ แต่ว่าถ้า ไปเล่นพรีเมียมรวมกับของใหม่แล้ว คุณพ่อจะเป็นทางเลือกมากกว่าว่าจะ ride ตัวไหนก็ได้ อ่ะ skill นะฮะ เมื่อ unit ที่ติดคำว่า Raiser stand จากความสามารถของการ์ดนะฮะ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion มันตัวที่ลุกขึ้นมามันจะบวกอีก5,000แถมพลังให้ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะฮะ soul blast 1ถ้าคุณมี unit ใบอื่นในแถวแนวตั้งตรงกลางกับคุณ unit นี้จะบวก2,000ก็จะมีต่อตูดก็ได้ หรือจะเป็นคู่เจียนก็ได้ ถ้าเป็น Legion อยู่ soul blast 1มันก็จะบวกอีก2,000เป็นตี22,000ไม่รวม boost หรือถ้ายืนตัวเดียวไม่มี Legion แล้วมีต่อตูดมันตัวหนึ่งก็ soul blast 1ก็จะบวก2,000เหมือนกัน ก็ใช้ง่าย แล้วก็Mega Flare ใบหนึ่งที่ไม่ใช่ฟอยนะฮะ ใบนี้ มีอะไรให้พูดนะฮะ ถ้าเอาไปเล่นกับของใหม่อ่ะ ไอ้ Maximum Raiser กับ Maximum Maximum เฉยๆที่อยู่ใน deck ใหม่ มันจะถือเป็นใบเดียวกันนะฮะ เพราะว่าใบใหม่ Maximum มันคือ Maximum Raiser นะเขาพิมพ์ตกคำว่า Raiser เพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่เราเลือกแล้วว่าเราจะใส่ใบนี้หรือว่าจะใส่ใบใหม่ ซึ่งถ้าเลือกได้คุณพ่อเลือกใส่ใบใหม่นะ เพราะว่าตี12,000แถมไม่ต้องถ้ามันไม่ได้ boost มันจะตี22,000ด้วยซ้ำก็ไอตัวนี้มันแค่ ตี12,000เองอะแค่ตัวนั้นตัวเดียวไม่ต้องกด skill มันก็เก่งกว่าแล้วอะ ระวังระวังใส่ผิดนะ เพราะว่ามันจะเลือกใส่นะฮะ อ่ะ แล้วก็เกรด2รู้สึกว่าจะให้มาอย่างละ2ซะเยอะนะฮะ Ultimate Laser Speed Star เป็นคู่เจียนกับตัวนี้ เป็น ตัวนี้มันสามารถเจียนได้2ตัวนะเหมือนกับ Unfed Sticker ที่มันสามารถเจียนกับ Buster Blade Sticker กับ Buster Blade ธรรมดา อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็สามารถเจียนกับ Speed Star หรือจะเจียนกับ Metal Flare ก็ได้ skill นะฮะ blast หนึ่งที่ติด Raizer มันเป็น เหมือนกับพวกการ์ดเก่าๆที่มันขอติดชื่อนะฮะ มันก็ รู้สึกว่าจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละที่มันเรื่องเยอะขอ counter blast ติดชื่อนะฮะ มันเป็น active เพราะฉะนั้นมันกดใน main phase คุณสามารถใช้ทุกครั้งที่มัน ride ไม่ใช่พูดผิด ใช้ทุกครั้งที่มันอยู่ในสนาม ถ้ามันอยู่ช่อง rear ก็สามารถ counter blast หนึ่งได้ทุก turn ที่มันอยู่นะฮะ ถ้าคุณมีการ์ดที่ติดคำว่า Raizer สองใบอยู่ในช่อง van ก็คือ Legion นั่นแหละ เขาเพื่ออนาคตว่าเขาจะออก อย่างเงี้ยเกรด3ฐาน stride Raizer อย่างเงี้ยเขามีฐาน stride อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีเกรด4ทับ มันที่ติด Raizer มันก็จะเท่ากับว่าเรามี Raizer สองใบในช่อง van ซึ่งมันไม่มีนะฮะ มันไม่มีฐาน stride Raizer กับเกรด4 Raizer เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันก็จะเล่นได้แค่ Legion ก็คือ Legion คิดง่ายๆคือมี Legion นั่นแหละในช่อง van นะฮะ มันจะบวก3,000เป็นตี12,000เลยนะ ตี Accel เข้าก็ถือว่าโอเค แล้วก็ได้แล้วมันจะได้รับ skill auto นะฮะ เมื่อตี hit van สำเร็จนะฮะ ตีเข้า van จับ rear แล้วหนึ่งใบลุก ง่ายๆเลย เป็นตัวลุกเพื่อน ตีฮิตแล้วลุกเพื่อน อ่ะ เป็นขาเจียนอีกตัวหนึ่ง อันนี้มันสามารถเจียนได้ทั้ง Metal Flare แล้วก็ไอตัว GPT 6 เจียนได้คู่เลยเก่งมาก เหมือนกันนะฮะ ใน turn ที่ Vanguard เราทำการ Legion เมื่อ Vanguard ของคุณโจมตีนะฮะ ลุกตัวมัน บวก5,000ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ ก็ ลุกฟรี บวกพลังด้วยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็นี่เป็นตัวโบราณโบราณแบบโบราณโบราณนะฮะ ใครเล่นแวนซิโร่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับมันทานไลเซอร์ เมื่อเข้าช่อง van หรือ rear นะฮะ มันยืน7,000นะ เมื่อเข้าช่อง van หรือ rear นะฮะ เปิด top deck ถ้าเป็นเกรด1หรือเกรด2ติดโนวาแกบเบอร์ call ลงช่อง rear และสับกอง ใช้ง่ายๆ ถ้าเปิดมาเป็นเกรด0หรือ3ก็กลับกองและสับนะฮะ ไม่ได้ call ตัวตี11ติด van ติด Raizer ตี11ก็เป็นตัวใช้ง่ายอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นตัวของภาค G ให้มา4ใบคุณพ่อคิดว่าตัวเนี้ยคุณพ่อน่าจะใส่นะ เพราะว่า skill มันโอเคเลยนะ เมื่ออยู่ในนี้ลุกนะจากความสามารถของการ์ด ถ้า Vanguard ติด Raizer เลือก rear guard ที่อยู่ในแถวเดียวตั้งเดียวกับมัน ลุกก็คือมันลุกลุกตูด เอาตูดลุกตามนั่นเองนะฮะ ก็ใช้ง่ายอยู่ เอามาเพราะคิด combo ได้แล้วแหละก็เลยคิดว่าจะใช้นั่นแหละ ชิลไลเซอร์เป็น PG นะฮะเออไม่ใช่สิ เกือบพลาดนะฮะมันเป็น Quintet War นะฮะไม่เข้าช่อง Guardian counter blast 1เปิด top 5ใบเอามาช่วยการ์ดนะฮะ ซึ่งคุณพ่อคิดว่าตอนนี้ Quintet War ไม่น่าใช้นะฮะ มันยุ่งยากไปหา PG ดีกว่านะฮะ แต่ว่าไอ deck สองกล่องก็ต้องใช้ Quintet ไปนะฮะ ก็ต้องทำใจ Jet Raiser Jet Raiser ในกล่องภาคใหม่ก็มีเหมือนกันนะ ก็น่าจะใช้ภาคใหม่แหละ ตัวนี้ไม่น่าใช้ blast 1ยัด soul เมื่อตัวนี้ลุกเอ้ยเมื่อตัวนี้ boost ตี van hit ต้องลุกให้ต้อง boost ให้โนวาแกเบอร์แล้วตี hit van เนี่ยนะ counter blast 1ยัด soul นะฮะ เลือก rear หนึ่งใบที่ติด Raiser แล้วก็ลุกนะฮะ ก็ลุกเพื่อน hit van ลุกเพื่อนส่วนใหญ่จะขอตีฮิต ซึ่งมันจะเป็น skill ที่ค่อนข้างยุ่งยากนะฮะ ขอ hit ขอ hit ทุกอย่าง ถ้า tank Raiser ถ้าคุณมี unit ที่ติดคำว่า Raiser ในแถวแนวตั้งเดียวกับมัน ก็อยู่ข้างหน้ามันก็ได้หรืออยู่ตูดมันก็ได้ ตัวมันจะไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดนะ ก็คล้ายๆกับ resist แหละ แต่ว่าโดนล็อกได้ โดนเอาไปบายเลยแบบไม่ต้อง retire ก็ได้ โดนล็อก โดนบาย โดนอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ อันนี้มีสามใบฮะ Cannon Raiser van ติด Raiser ตี10,000นะฮะ ก็แล้วแต่ชอบ ชิโนบิ Raiser อันนี้มาจากภาค G นะ เมื่อ unit มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดในฐานะกันกับมันลุกจากความสามารถของการ์ด สามารถเปิด top deck สามใบ ถ้าการ์ดทั้งหมดติด Raiser เลือกหนึ่งใบ เอาขึ้นมือที่เหลือลง drop ก็จริงๆอ่ะใบนี้มันเก่งนะ ถ้าคุณจะใช้กับ Raiser ทั้ง deck อ่ะ แต่คุณพ่อคุณไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าในสองกล่องเนี้ยมันอันเนี้ยมันให้เขาให้ trigger ภาค V มาด้วยนะ Turbo Raiser Custom นะฮะ เป็นตัวภาค G เหมือนกัน blast 1 retire ถ้า van ติด Raiser เลือก unit ที่ติด Raiser หนึ่งใบนะฮะ ได้รับความสามารถเมื่อ van โจมตีลุกบวก5,000ก็ชี้เพื่อนให้ได้ให้ชี้ skill ให้เพื่อน counter blast 1ชี้เอามัน retire ตัวมันแล้วชี้เพื่อนหนึ่งตัว van เอาตัวนั้นตีก่อน แล้วเอา van ตี ตัวนั้นเห็น van ตีปุ๊บมันจะลุกบวก5,000เป็นตัวเริ่มที่ดีนะฮะ ค่อนข้างดี ให้คิ minimum Raiser เรื่องนี้เขาให้คิ8เลยนะ ไม่ได้ให้ stand มา Meteor Raiser แล้วก็ให้พนักงาน Raiser นะฮะ แล้วก็ให้ ฮีนก็ติดไลเซอร์เหมือนกันเคส แล้วก็ให้ คีวีมา2ใบนะฮะ Shining Lady กับฮีนอีก2ใบ ก็ถือว่าเป็น deck จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ deck ที่เก่งเลยแหละ ไม่ได้เก่งเลยมันเป็น deck เก่าแบบ สำหรับคนที่ อยากเล่นพรีเมียมแล้วไม่มีอย่างที่คุณพ่อบอกอ่ะคุณพ่อจัด deck พรีเมียมมันเป็น อะไรนะ มันเป็นวิกเตอร์ซึ่งถ้ามันไปหาวิกเตอร์มันต้องไปหา อย่างน้อยๆก็ต้อง GEB 03 4กล่อง ไม่รวม G Zone ซึ่ง มันค่อนข้างจะใช้เงินเยอะ แต่ถ้าคุณซื้ออันนี้มา2กล่องแล้วก็ไปซื้อของใหม่เลย BT ก็สามารถจัดพรีเมียม สายไลเซอร์ทั้งสายได้ที่คุณพ่อจะจัดให้ดูเร็วๆนี้น่าจะวันจันทร์แหละขอไป test deck สักนิดสักหน่อยก่อนแล้วก็ จะจัดให้ชมกันนะฮะแต่ว่า2กล่องเนี้ยมันมี list อยู่แล้ว คุณพ่อจะจัดให้เลยนะฮะก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมคลิป พรุ่งนี้ขอ พักวันหนึ่งแล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวจะเอาลงให้นะฮะเป็น deck profile ซื้อ59 บาท2กล่อง แล้วก็วันนี้มันเป็นมุมกล้องใหม่นะ เพราะว่าขาตั้งคุณพ่อเสียไปแล้วอันนึงก็อันนี้เป็นขาตั้งที่คุณพ่อเอาไปอัดคลิปไฟนี่แหละก็ถือว่า น่าจะโอเคนะน่าจะได้อยู่มุมอย่างนี้นะฮะเอากล่องมาให้ดูอีกรอบ ออกแล้วนะวันที่คุณพ่ออัดนี่คือออกในกรุงเทพ ต่างจังหวัดถ้า ไกลมากๆอาจจะต้องวันศุกร์แบบ เชียงใหม่หรืออะไรพวกนี้ที่ต้อง ใช้ระยะเวลาในการส่งก็อาจจะวันศุกร์นะฮะแต่วันนี้กรุงเทพปริมณฑลน่าจะออกหมด ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับชมติดตามช่องคุณพ่อกดถูกใจกดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะจะได้ถึง 1,000 ซับเร็วๆนะฮะ ตอนนี้กำลังเขาดาวถึง 1,000 ซับแล้วเนอะก็ แนะนำเพื่อนแนะนำฝูงให้ กดช่องคุณพ่อมีแฟนเพจด้วยตามเข้าไปดูได้คุณพ่อบ่นเรื่อง แวนซิโร่นะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ